สิ่งทุกอย่างที่เรามีนะคะ คือตอนนี้ทั้ง ทุกทั้งสิบสองคน ต้องเอาวิชาความรู้ทั้งส่วนตัวที่เคยมีมาที่เรียนกันไป แปดเก้า สัปดาห์หรือของพวกเราถึงไม่ได้เรียนในบ้านกันตลอดแต่ครูเชื่อว่าหนูก็ดูผ่านทีวีกันมา ไม่มีใครหยุดพักผ่อนไปหรอกครูว่าแต่เผลอๆหลับหลังเพื่อนตื่นก่อนเพื่อนด้วย ใช่ไหมก็ใช้มันให้คุ้มนะคะ ยังไงก็หลายๆอย่างอะเนาะมันไม่มีอะไร perfect ค่ะไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆอันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์หนึ่งว่านี่แหละมันก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายอย่ามัวแต่ดีใจอย่ามัวแต่เล่น ก็พยายามฝึกซ้อมกันเอาทุกอย่างที่ดีๆไปโชว์บนเวทีด้วยกัน เป็นวิกประวัติศาสตร์นะคะ สู้ๆค่ะ
ใช่อย่างที่ครูบีบอกไม่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอ เอฟ ห้า ไม่เคยมีแบบนี้นะครับเอาเพื่อน ที่ข้างนอกมาร้อง คู่กับเพื่อนที่อยู่ข้างในนะครับครูไผ่มีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
เอ๊ะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เอาพูดไปแล้ว สงสัยอยากฟัง เอ่อสิ่งที่อยากจะเตือน นะครับคุณได้สองเพลงใช่ไหมครับบางเพลงคุณได้ร้องกับคนที่สนิท แต่อีกเพลงหนึ่งอาจจะไม่ใช่ ก็กรุณาทำให้ดีทั้งสองเพลง เพราะว่าคณะกรรมการ commentator เขาจะดูเราจากสองเพลง ใช่ไหม คงไม่ต้องพูดนะว่า ยกตัวอย่างเช่นคู่ใครหรือคู่ใครนะครับ ทำให้ดีทั้งสองเพลงอย่าได้คิดว่าเพลงนี้ฉันจะได้คู่คนนี้ก็เลยไปใส่ใจเพลงนี้มาก อีกเพลงหนึ่งก็ละเลยแล้วขึ้นไปกับคนไม่สนิทแล้วก็ทำออกมาไม่ดีอย่างนี้เนาะ อยากให้ใส่ความสำคัญทั้งสองเพลงโอกาสของเราที่ได้ขึ้นไปร้องบนคอนเสิร์ตอ่ะ มันน้อย สามนาทีสี่นาทีทำให้มันมีคุณค่าทั้งหมดทุกเพลงเท่าที่จะทำได้เข้าใจไหม นะครับข้ออีกข้อหนึ่งก็คือว่า จริงๆแล้วมองหน้ากันไว้นะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ย มันจะมีทั้ง ขาดมันจะมีทั้งเกินทั้งสองฝั่ง ตอนนี้ครูอยากจะให้เราลองมองแล้วก็ ใครที่คิดว่าตัวเองไม่มีจิตวิญญาณของนักล่าฝันที่แท้จริงก็ขอให้ มีได้แล้ว วีคนี้คงไม่ต้องการเรื่องของการให้กำลังใจ คงไม่ต้องการการที่มาบอกว่าเฮ้ยเก่งนะ เก่งอยู่แล้วมั่นใจในตัวเองหน่อยสิ ครูว่าสิ้นเปลืองมากตั้งแต่วีคหนึ่งจนถึงวีคแปด คุณครูพูดเยอะมากเราใช้กำลังใจกันไปฟุ่มเฟือยมากตอนนี้ถังแตก ไม่มีให้ใช้ละ นะครับต้องคิดเองให้เป็นการที่จะสร้างความมั่นใจในตัวเองขึ้นมาได้ยังไง สร้างกำลังใจพลังใจในตัวเองขึ้นมาได้ยังไง อย่างที่บอกว่าอย่าคิดแค่เรื่องของตัวเองคนเดียวคิดถึงคนอื่นเราก็จะมีโอกาสขึ้นมา แบบอย่างที่มีประโยชน์เอาไปใช้ได้มีทั้งสองฝั่ง ความตั้งใจเรามีเราเห็นคนขยัน เราเห็นคนตั้งใจเราเห็นคนนิสัยดีเราเห็นคนที่ร้องเก่งเราเห็นคนที่ acting ดีเราเห็นคนที่มี movement สวยงาม เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ส่งให้กันเอื้อให้กันด้วย จะไม่มีการหน่อยหน่อยอันนี้เพลงคู่นะไม่ให้กันแล้วนะไม่ปลอบไม่อะไรแล้วนะทุกคนต้องคิดให้เป็นแล้วครับ โปรแกรมกำลังจะจบเรากำลังจะก้าวไปสู่มืออาชีพเราจะไม่ใช่นักเรียนแล้ว นี่สอบปลายภาคละ ต้องมีกระบวนการในการสร้างงานมีกระบวนการในการสร้างความมั่นใจสร้างกำลังใจแก้ปัญหาทำงานร่วมกันคงไม่ต้องมาให้ครูเข้ามาเคลียร์อะไรแล้วเนาะ โอเคป่ะ ฝั่งในโอเคไหม ตอบตอบขอเสียงหน่อย
ค่ะ
โอเคฝั่งนอกโอเคไหมครับ
โอเค
เออทั้งฝั่งนอกฝั่งในต่างมีคนที่เป็นแบบอย่างให้กับเราได้ เพราะฉะนั้นเก็บเอาส่วนดีของเขาขึ้นไปใช้บนเวทีสิ่งไหนที่บกพร่องหรือไม่ดีเราก็จำไว้ว่าเราจะไม่ทำแบบคนนั้น จำแต่สิ่งที่ดีโอเคไหมครับ ครูจะให้เวลา ล่ำลากัน ก่อนที่จะต้องเด็กข้างนอกจะต้องลากกระเป๋าออกไปข้างนอกบ้านแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปอยู่ในพลาซ่าครูจะให้เวลาห้านาทีสำหรับทั้งเด็กๆและเด็กๆและครูเชิญครับ
เน็บกินหอยวัน เน็บกิน
มัน
อย่าผิดกติกานะ
คนเป็นแนวตั้ง
เฮ้ยบอกตรงว่ะ ออกไปสองอาทิตย์นี่หล่อขึ้นขนาดนี้เลยเหรอวะ
ปีปีนะเก่งมากมากภูมิใจในตัวทั้งสองคน ตัดผมใหม่น่ารักเชียว อ้าวเมื่อวานเราคิดว่าใส่วิก เหมือนเหมือนก็แพงของพัชรา
ที่ถามครูเขียนแล้วถามว่าโอเคไหมอะไรเงี้ย บ้านทำในตรงเวทีเราคุยกันเรื่องนั้นดีกว่าโอเค ไม่เอาหรอกเรื่อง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 เต้นเพราะมันถ้าเต้นเต้นเหมือนกันมันคงไม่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 ต้อง ก็มีอยู่แล้วโอเคต่างคนต่างคนดูแลเรื่องเต้นเป็น movement อะไรมากกว่า เออเราดูกัน
อยากอยากทุกคนรวมกันนะ
โอ้ เอฟบอกเอฟบอกไว้เพลงหน่อยได้ไหม
อุ้ยดูเขาดูเขา
ไอ้ดีใจว่ะ
ไม่มีใคร
อยากให้คุณได้เล่นเยอะๆจริง
เกมต่อเอาเฮียนอน
ลูกสาว อ๋อน้องชื่อน้อง อ๋อ หรอ โอเค เพลงรัก Destiny
ไม่ใช่นักโทษนะ จริงนะ
พี่ดูแลน้องดีมาก ยอดยังไงก็ ดี หนูได้เห็นความเป็นคนดีของพี่บ้างเนี่ย
ปกติ
ดีว่า ถ้านิก support ตัวเองได้เดี๋ยวนิก support นิกต่อ ตานิก
ความเป็นตัวเอง โชว์ภาษา อินพอไหวแต่ตัวเป็นเดี๋ยวมีเวลาวันเสาร์เราต้องซ้อมกันแล้วล่ะไม่ยากหรอก เออแต่เราเราแบบเขียนเออ ตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยเรื่อง ได้ได้ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงคุณเอ๋ โอ้ยนาย อะไรนะ
เราอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่
ไม่เป็นไรรู้
แต่ว่าเฮ้ย
อะไร
เราเห็นความมุ่งมั่นของกินจริงว่ะ กินเป็นคนที่เก่งมากเลย
ดีใจมาก
เฮีย
ไอ้
เขาคิดว่าเฮียไม่รักเขา
โตมาก อะไรเรา
เขาโดนวิธีแกล้งด้วยเหรอเฮีย
โอ้โหนี่บอกว่าพ่อครับยังหุ่น ตัวนี่แบบ
เขาโดนวิธีแกล้ง
แกล้งอะไร ของมึงอ่ะพี่
นี่ไงก็จะ ไอ้มีปัญหาอะไรไหม
เฮียโดนวิธีแกล้งมาดูดิ โตในบ้านนี่แหละ
สบายดี เมื่อวานเมื่อวานสัมภาษณ์
หมวย
โอ้ย
ครูคะที่จะส่งให้เราไปฝากกันบ้าง
สู้ๆระหว่างสู้ๆสู้ๆหมวยอ่ะ เฮ้ยคิดถึงทุกคนต้องคิดถึง รอกลับบ้านเนาะสบายดีอ้วนแล้วนะเนี่ย
กลัวอะไรผอมลง
เหรอ อ้วนอ้วนแต่ผมแรปปะ
เออหล่อขึ้นดูดีขึ้นหมดเลยอ่ะ
โอ
ร้องเพ้ลงนี้กับพี่อีกอ่ะ
ตาแดงๆนะรู้แล้วล่ะ
ทำไงดีให้แบบ ต้องแบบแนวแบบ
แต่อย่าไปคิดอย่าไปคิดเยอะฟังอะไรอะไรก็ร้องแหละก็ช่างมันนะครับ
เมื่อวาน
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานอันนี้ด้วยไวเลสหลุด
หล่นไปไหน
เครื่อง เครื่องค่ะ
บนเวทีเหรอ
หนูต้องเดินถือแล้วก็ร้องด้วย
เหมือนสองขาเลย
พี่พี่เห็นอันนี้ป่ะเพลงอะไรนะอาการน่าเป็นห่วง
ต้องไม่เป็นห่วงจริงอ่ะ
ก็เห็นแล้วล่ะ
เออ
ค่ะ ใจได้ร้องแบบพี่นะ เราพอทำเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะที่สุดเพลงคู่ที่เพราะที่สุดในโลก เก่งขึ้นมาเลยเดี๋ยวนี้
เก่งตรงไหนเนี่ย
เก่ง
ไม่มีอะไรเก่งเมื่อวันเมื่อวันก็ลืมอีกนะ
หล่อจริงเลย ขอโทษลูก โอเคไม่เราจะผ่านขอโทษแล้วนะลูกไปขอโทษแล้วนะแต่ยังอยู่ตรงนี้ สู้ๆ ลุงนิกไปไหนเรา เดินสาย
โอ้ยนิวซี่ไม่ได้เจอเลย
เขาชอบเพลงนี้ พี่ร้องตามซ้ายพี่อะไร
หมดเวลา
ขอบคุณนี่ค่ะ
โอเคหมดเวลาแล้วครับ นักล่าฝันครับแยกฝั่งเหมือนเดิมครับ